สวัสดีพี่น้องท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับหนุ่มบ้านโคกนะครับ วันนี้มาตามผึ้งกับพานต้นนะครับ เป็นดอกงิ้วครับ ตามมาจากกลางหมู่บ้านนะครับ เจอแล้วครับ อยู่นี่ครับผึ้งครับ โอ้โห ตายเถอะนะครับ อะไรจะขนาดนั้น โอ้โหนู่นครับหนึ่งรัง สองรัง สามรังครับ รังนี้เบ้อเร่อเลยนะครับ สี่รังตรงนู้นครับ โอ้โห รังที่สี่ครับ ห้าครับ รังที่ห้าครับ รังที่หกครับ โอ้โห รังนี้สุดยอดมากนะครับ ว้าว สุดๆเลยครับรังนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ อันนู้นรังที่เจ็ดนะครับ รังที่แปด ร้างไปแล้วนะครับ อยู่นี่เจ็ดรังครับ โอ้โห รังนี้เบ้อเร่อเลยครับ โอ้โห โหน้ำนี่พันต้นครับ เอาพี่มหาใหญ่เลยครับ
ลูกเดียว
โอ้โหใหญ่มากครับรังนี้ครับ โอ้สุดยอดนะครับ นี่เป็นโบสถ์ อยู่วัดแถวบ้านนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าผึ้งมันจะ สูญพันธุ์นะครับพี่น้องครับ ดูเอาเถอะนะครับ มีทุกวัดนะครับ แบบนี้นะครับ แถวบ้านผมนะครับ มีแต่รังใหญ่ๆนะครับ นู่นครับ โอ้โห
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็
พี่หนุ่มครับ
เสียดายครับ นี่ครับชอบอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็บ้านคนด้วยนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับเดี๋ยวไปเลาะกันต่อกับพลานต้นนะครับเผื่อจะเจอสักรังครับ ไปครับพี่น้องครับ สวัสดีรอบบ่ายครับพี่น้องครับหลังจากที่ไปตะลอนกับพานต้นช่วงสายนะครับไม่เจอเลยนะครับไปเจอรังก็เขาตัดเอาไปแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายนะครับ พอดีช่วงบ่าย มีญาติพานต้นนะครับ เรียกมานะครับบอกเจอหนึ่งรังนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เลยมานะครับ ช่วงนี้มันหายากครับผึ้งนะครับมันหนาวด้วยนะครับแล้วก็ มันเริ่มร้างหนีไปแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็เลยหาไม่ค่อยเจอนะครับ ก็ไปดูนะครับว่ารังนี้จะเป็นยังไงครับพานต้นก็เตรียมครบแล้วนะครับ รอ คนเจอผึ้งแป๊บหนึ่งครับพี่น้องครับ แกยังขับรถไถอยู่ตรงนู้นอยู่เลยนะครับ <laughs> ยังมาไม่ถึงตรงนี้นะครับ <laughs> ไม่รู้แกไปเจอตรงไหนนะครับ ก็เช่นเคยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับ ก็ตีผึ้งสนุกสนุกฮาฮา สนุกสนานกันไปนะครับอย่าซีเรียสนะครับพี่น้องครับ มาเจอแล้วนะครับผึ้งนะครับ อยู่นี่นะครับ รัง ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ไม่ใหญ่หรอกครับเล็กครับ เดี๋ยวไปเข้า ดูข้างในนะครับ แกมาไถที่แล้วเจอนะครับ น้ำครับน้ำ นี่ครับผึ้งครับ โอ้ จะแก่นะครับ บอกไม่ได้นะครับ ไม่เดาดีกว่านะครับ
วันนี้เราจะแบกผึ้งกลับบ้านกันนะครับ
<laughs> ผมชอบอยู่ป่าอ้อยจริงๆครับผึ้งนะครับ เดี๋ยวดูว่ามีหัวน้ำหรือเปล่านะครับพี่น้องครับ ไม่ใช่แตกออกมานะครับ รังก็พอได้เลยนะครับ ยาวไม่ต่ำกว่า หกสิบเจ็ดสิบเซนเลยครับนี่นะครับ มีการกระพือปีกแล้ว ไปครับเดี๋ยวจัดนะครับอย่าผลักผมก็ไปทานต้นลง <laughs> ไปครับพี่น้องครับเอาครบมาก่อนนะครับ ไปครับจัดนะครับ ผ่านต้นจัดเองครับงานนี้นะครับ
โอเคครับ
โอ้น้ำ หัวน้ำน่าจะไม่มีครับ สวยงามอยู่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดนะครับตั้งกล้องมือถือแป๊บนึงครับ ขนาดรังก็นี่นะครับ นี่พอได้ตัวอ่อนอยู่นะครับ ไม่ได้
ได้ครับ
โอ้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวตัดครับพี่น้องครับ เดี๋ยวตัดแล้วพี่น้องครับก็ให้พานต้นตัดนะครับคงจะได้ตัวอ่อนนี่ละมั้งนะครับ นี่มีควันด้วยนะครับพานต้นครับครบนะครับ ไม่ป่าอ้อยครับ
ไม่เพียงไม่ดิ้น
ครับเอาตั้งไว้ก็ได้แล้วนะครับ สวยงามครับเอาครับพานต้นครับเขย่าให้มันแตกครับ
ก่อน ก่อนเราจะตัดนะครับ
โอ้โหนี่ครับ
เราต้องใส่ใส่ถุงก่อนนะครับ
ใส่ถุงก่อนนะครับ ใส่ถุงก่อนผึ้งจะแตกนะครับ เขย่าผึ้งให้แตกขอช็อตสวยๆหน่อยครับ แรงๆครับ โอ้ นี่นะครับ นี่ครับรังครับ อย่าถามครับหัวน้ำนะครับ ฟอครับ ก็ได้ตัวอ่อนไปแบ่งกับคนมาเจอนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับพี่น้องครับ
เอาไปเลย
เอาครับ เอาขี้ผึ้งนะครับ
<laughs> บ่เพิ่งไหม
ผึ้ง โอ้พันต้นก็เอาดีครับ น่าจะพอได้ขายอยู่ครับตรงนี้นะครับ จะรอไปนะครับใช่ครับ น่าจะอ่อนอยู่นะครับ ขออ่อนบนไปทำขี้ผึ้งนะครับ
ดูดิ
ใช่ครับ อืม
โอ้ตรงนี้คือดำเลยครับ
ดำนะครับ โอ้โหไม่ใช่โควิดนะครับ
หัว
สำลักควันนะครับ
หัวโลกมากครับ
ล้มมาไม่ได้นะครับร้อนนะครับ โอเคครับ
ควันครับพี่หนุ่มครับ
เอาแล้วครับ
เอาหัวผมแล้วครับ เหมือนมันบินต่ำครับ
ไฟแช็กครับ
ระวังป่าอ้อยนะครับ
เอาแล้วครับ ไหนครับตรงไหนครับตาครับ
คิวครับ
<laughs> คิว เพิ่งเอาพานต้นแล้วนะครับ
โอ้โห
เป็นไงครับ
พอได้ครับ
ปวดนะครับ
อุ้ย
คุณเด็กนะครับ เอาอีกครับ ไม่หรอกมั้ง โอ้โหลมพัดกล้องมือถือสาย อ่อนนะครับ นี่ครับ คนแก่ชอบครับแบบนี้นะครับ
ขอควันเลยครับ มัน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 จะเอาอีกครับ
เอาอีกครับ ปาดตรงนี้ออกให้หน่อยครับนี่ครับนี่ครับตรงที่มัน ใช่ครับ นี่น่าจะได้อยู่นะครับ ไม่เอาหรอกครับเอาครับ เอาเฉพาะสีขาวๆนั่นนะครับใช่ครับ ทำขี้ผึ้งนะครับอันนี้ขอไปทำขี้ผึ้งนะครับพี่น้องครับ โอ้โหเอาให้หมดหน่อยครับ ใช่ครับน้ำไม่มีสักหยดเลยนะครับ นี่ครับขอไปทำขี้ผึ้งนะครับ โอ้ตอมพันต้นเต็มเลยนะครับ สงสัยมีกลิ่นนะครับเพราะว่าแกได้เป็นหนึ่งแม่แล้วนะครับ
ผมจะวิ่งนะครับ
เย็นๆครับไปครับพี่น้องครับเจอกันข้างนอกนะครับเดี๋ยวผึ้งต่อยนะครับเพราะว่าควันไม่มีแล้วครับนี่ครับ ไปครับ นี่ขับรถไถหนีผึ้งนะครับ โอ้โหตามมาให้ว่อนเลยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้วพี่น้องครับเมื่อกี้กลัวไม่ได้ยินเสียงนะครับเพราะว่ามันเป็นรถไถนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับช่องหนุ่มบ้านโคกนะครับใครอยากพูดคุยเรื่องผึ้งเรื่องอะไรก็แอดไปได้ครับผ่านต้นนะครับ Facebook นะครับ ไปครับ
เอาแล้ว